สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาเบิ่งยันม่านะครับ YM357A ครับ หญ้าหลายพี่น้องเอ้ย หญ้า อีพ่ออีแม่ไถตัดคูพร้อมนะครับ ไถตัดคู เพิ่นปลูกร่องเป็นร่องไว้ แต่ว่าได้ไถตัดคูนะครับ เพิ่นปลูกไอ้บักแตง ฉีดยาไว้พร้อมเพื่อได้ดอกพี่น้องนี่ เหลืองหุยๆ อยู่ หญ้าก็ได้ อยู่กับยันม่าครับ เถ้าแก่ปรุงมื้อนี้ รถยันม่า 57 แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุด มีสองโตนะครับ สำหรับรุ่นนี้ มี L1 นะครับ ตัวนี้เป็น A ธรรมดานะครับ 37 57A นะครับ 57 แรงม้า เพิ่นว่าสิปลูกมันล่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ หญ้ามันหลายแฮงพี่น้องเอ้ย ไถรอบเดียวยกร่องเลย มันก็บ่ไหวแล้วครับนี่ ผมก็ว่าสิให้เพิ่นไถอีกจักรอบนะครับ มันเฮ็ดบ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ย จั่งซี้มันก็บ่พอสิได้หยังเนาะครับ ต้องไถจักสองเทื่อจั่งสิไคนะครับ ผานเป็นของ CMT ครับ6ใบนะครับเบอร์24 CMT ระบบเครื่องยนต์เป็น4สูบ กระบอกสูบตั้งนะครับ 3,054 ซีซีครับ รหัสเครื่องยนต์กับ CTNV 94L นะครับสำหรับรหัสเครื่องยนต์เพิ่น57แรงม้านะครับ วัดรอบเครื่องที่ 2,400 รอบต่อนาทีนะครับ น้ำหนักนี่ 1,790 กิโลนะครับสำหรับน้ำหนักโตรถ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับ ระบบเกียร์เป็น ซินโคชาเทิร์นนะครับ ยางหน้าเป็นยาง8นะครับ ขอบ18ยางหลังนี่ 13.6 ขอบ26นะครับสำหรับยางเพิ่น น้ำหนักก็ ตันครึ่งนะครับตันกว่าๆ 1,790 กิโล สำหรับยันมาตัวนี้ ผ่านยังใหม่ๆอยู่ครับยังเหลี่ยมมงๆอยู่ รถก็เหลี่ยมมงๆอยู่รถ วันนี้พามาชมพี่น้องวันนี้ ค่ายยันมานะครับ น้ำหนักหางนี่ยกได้ 1,450 กิโลนะครับสำหรับ ปั๊มหางยกนะครับ โอ้ ต้องไถสองเทือเนาะครับพี่น้องหญ้าหลายครับนี่ มีแต่หญ้าหวายนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นไล่ดิน นะครับช่วงนั้นมันเป็นคนละพักนะครับ ไปเบิ่ง สีแรงสำใดพี่น้องสำหรับ57แรงมา ยันมานะครับ ดันให้มันเริ่มลงมาคือกันนะครับ ฝีมือการดันของผู้บ่าวอ้นนะครับ นี่ผู้บ่าวอ้น พอเป็นผู้ยืนสั่งงานนะครับพอเป็นผู้ยืนสั่งงานคุ้มงาน เสียปุง หาไถลูกไส้นะครับลูกไส้ก็ยังมือใหม่อยู่ครับบ่ทันเก่งพี่น้อง ทนเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับ โชเฟอร์ยังมือใหม่อยู่ เพิ่งหัดขับรถนะครับ หัดดัน เนื้อที่7 ไร่นะครับสำหรับพื้นที่หม่องนี้แปลงนี้เพิ่นสิปลูกมัน นี่หม่องนี้มันเป็นผักอยู่นะครับ เดี๋ยวไล่ลงมาถม ให้มันเริ่มๆนะครับ เสียงนิ่มมากเลยพี่น้อง นะครับ เสียงนิ่มขนาด สำหรับเครื่องยนต์ CT NV 94L นะครับ เป็นเครื่อง4 สูบ Direct Injection นะครับ ระบายความร้อนโดยน้ำนะครับ บ่มีเทอร์โบพี่น้อง โชเฟอร์เฮาก็ยังไม่อยู่พี่น้องโชเฟอร์ ผู้บ่าวอ้วนนะครับ มือใหม่หัดขับ รูปลักษณ์โฉบเฉี่ยวสวยงามครับ ตัวนี้เป็นระบบเกียร์เป็นซิงโครชัตเทิลนะครับ เหยียบคลัตช์นะครับ ต้องเหยียบคลัตช์พี่น้อง แต่ว่าบ่ต้องหยุดรถนะครับ เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ เดินหน้าถอยหลังได้โลดนะครับ สำหรับเกียร์เป็นซิงโครชัตเทิลนะครับ บ่คือของ 51 ครับ 51 นี่ต้องหยุดให้สนิทนะครับ นี่รูปลักษณ์สวยงามพี่น้อง อ่ะ พอหอมปากหอมคอพี่น้อง กับรถใหม่ๆ สำหรับมื้อนี้ก็นำมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เป็นค่ายของยันม่านะครับ YM357A นะครับ แต่ว่าก็ได้ฝนหนึ่งแล้วล่ะ บ่ถือว่าใหม่เท่าใด สำหรับมื้อนี้ก็อำลาพาจากกันส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ อยู่กับสมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ คือเก่า มาเว้ามาจาคือเก่าล่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ สุขุสุขคนพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ